เห็นดวงตาไหมครับนั่น มันเข้ามาค้นหาอีกแล้วนะครับงู เห็นไหมฮะ หายไปแล้ว มันเข้ามาทางหน้าบ้านเมื่อกี้ มันเข้ามาตรวจเข้ามาค้นเข้ามาหานะครับพวกงูส่วนมาก พวกนี้มันไม่ได้ฝึกอะไรมากฮะมันเป็นตามสัญชาตญาณของมันอยู่แล้ว เพียงแค่ปล่อยให้มันอยู่ในอาณาเขตพื้นที่นะครับ มันไม่วิ่งออกไปข้างนอกบ้านบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้นนะครับมันจะวิ่งอยู่สองบ้านนี้ สองหลังนี้ นะครับ เมื่อกี้ตรงต้นไม้นะครับ มันก็ใช้เท้าขุดตรงใกล้ๆลำต้นไม้โคนลำต้นไม้ แสดงว่ามันเจองูนะครับ แล้ว มันไล่ล่ามาแล้วมันงูมันคงจะหลบได้นะครับ มันวิ่งออกมาจากหลังบ้าน นะครับ มันกระโดดข้ามกำแพงนั้นมา กำแพงข้างบ้าน เนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขมันก็ดีแบบนี้ครับมันไม่ได้ฝึกอะไรมากนะครับพวกนี้ มันเป็นไปตามสัญชาตญาณของมันอยู่แล้ว มันเจอสิ่งแปลกปลอมพวกนี้หมาพวกนี้เนี่ยมัน หูไวตาไวนะครับ หูมันไว ตามันไว นะครับ ใน ที่มืดๆแบบนี้นะครับมันจะมองเห็นได้ดีกว่าเรา นะครับ เนี่ยมันเดินเข้าไปข้างหลังมันน่าจะปีนกำแพงออกไปทางนู้นออกไปทางบ้านหลังนู้นอีกแล้ว กลางคืนมันจะ ลาดตระเวนอย่างเงี้ยครับเช้าๆมันก็จะไปนอนอยู่หน้าบ้าน รอกินข้าวนะครับ บ้านอานะครับ มันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะวิ่งอยู่สองบ้านนะครับ พอตอนย้ายมาใหม่ๆมันก็จะมีงูเห่า เลื้อยมาตรงกำแพงนะครับ เคยเห็นนะครับงูเห่า เลื้อยมาตรงกำแพงนี้ สมัยก่อนมัน ไม่ได้มีคอกวัวตรงนี้นะ มันก็เลื้อยเข้ามานะครับ บางทีดิน ที่เราไปเอามาเงี้ย นะฮะ มันอยู่ในดิน นะครับมันอยู่ในดินพอรถมันมาเทใส่เสร็จปุ๊บ นะเทใส่ปุ๊บ เอารถไถ เกต เขี่ยดินปรับหน้าดินปุ๊บมันก็อยู่ใต้พื้นดิน นะครับ พออยู่ใต้พื้นดินปุ๊บทีนี้มันก็มุดทำเป็นรูโพรงออกมามันก็อยู่ตามข้างกำแพง นะครับ เพราะว่าดินเวลาเขา ขนขึ้นรถมาเนี่ย เราไม่รู้นะครับว่ามันมีงูหรือไม่มีงูนะครับ ดินพวกนี้เอามาจาก ตามทุ่งนาตาม ที่เขาขุดกันนะครับขุดอ่างน้ำกัน นะมันมีหมดทุกสายพันธุ์นะครับ มันมีงูเห่าเลื้อย นะครับ แล้วก็มีงูอะไรอะที่เขาเรียกงูจงอางอะ เลื้อยมาทาง ท่อประปานู้น เข้ามาในบ้าน เลื้อยมาจากฝั่งทางนู้นนะครับ บ้านทางฝั่งทางนู้น สมัยนั้น นะครับเด็กวัยรุ่นมันมาเล่าให้ฟัง มันบอกว่ามันเห็นงูจงอางเลื้อยเข้ามาในท่อนี้ นะ ท่อน้ำทิ้ง เลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วมันก็หายไปนะครับ นะ